ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ้วา channel นะคะ ก็คงจะทำบุญที่วัดแล้วนะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็จะคงอีก 50 วันนะคะ ถึงจะทำบุญอีกครั้งนะคะท่านผู้ชม
ก็เอาก็อย่างน้อยแท้มื้อนี้
ง่ายหลาย
ก็อย่างก็เอาอันน้อยแท้ ไหนน้ำส้มบ่อน้ำมะขาม
กระทิมโทรศัพท์ลงมัน
เอาหาเบิ่งแหม
เป็นผู้ใหญ่ได้เด่น ยิ้มแล้วบอกว่า ยิ้มแล้วบอกตอนนั้นเอฟตอนนั้นไปเด้อ เขาบอกให้มาเอฟ
ไปกินกันเก็บเอง
กินกิน
ไปกินกันเก็บเอง
บางนี่เนี่ยอย่างมัน
มันเอิญกูไปเก็บถ้วยเลย
เด้กับแม่นมันหุ่นดีกว่าหมู่เนาะบางนี่มันก็เว้าถูกเด้ล่ะ
บ่เลยชุดงามปันนี้ไปเก็บถ้วยมัน
ค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็คือเจ๊หอยเพื่อนของเจ๊วานะคะ ก็มาช่วยทำบุญนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเจ๊พรนะคะ เจ๊พรก็มาด้วยนะคะ <laughs> ก็คงอยู่ในวัดตลอดละค่ะช่วงนี้นะคะ
มาถ่ายเอาลุงพลนะ
ทำบุญค่ะทำบุญ
ซื้อเลยนะพันนี่นะ
ถ่ายเอาลุงพลนะ
เพื่อมาต้องกันนี้ค่ะ
ได้ฮอดอันใบ
คนรูปหล่อกำนันก็รูปหล่อ
มาเททีเถอะ
ครับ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 ผมขอบคุณมากขอบคุณมากกินข้าวแล้วมันพี่
ค่ะเจ๊วากับเพื่อนๆนะคะ ก็มาที่วัดก็ ทำบุญเก็บกับข้าว อันนี้ก็คือเจ๊พรนะคะ มาทำบุญร่วมกันนะคะท่านผู้ชม ที่วัดบ้านไรเนาะมหาชัย ค่ะ
ผู้คนจับโมงเอาไปทุกวันนะคะ
เอาลงมาให้กันจับแม่ถวย
แก้วบ้านมาบอก
เอาน้ำก็ได้
ผมจะ เขาไป ใส่น้ำยาแอร์อย่าง
เอามาอีก
คืนนี้ใส่แล้วมัน ดึกๆมาเราเอาออกมันหอน
เริ่มงาน
อ๋อยังคู่จะคืนได้มันลงหอนเอา ว่าเร็วเร็ว
เราคือกำนันจุฑาว่าเป็ดเป็ดจุฑาเออ
เอาเร็วเร็วเร็ว ไอ้ขิงเย็นไอ้ขิงอุ่นมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวออกหามลงแล้วลงแล้วจะดินมาดิหามลงแล้วลงแก้วลง
อิ่มระบอกอันนี้
หามลงแล้วขึ้น เอาจะคู่ใส่แล้วลบไปว่าสามลบโอ้ย มีอะไร แหล่งท่องเที่ยวบ้านเรา
อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมคะทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับทำบุญที่วัดบ้านมหาชัยนะคะเด้อ ผู้ใดยังมาทำบุญก็ได้นะคะเนาะบ้านมหาชัยเฮาหลวงตาเงาะนะคะ
เชิญชวนคนเฮ็ดบุญไหม
ก็จะ
ลงทานลงเทิดบอกเขามา
ก็อยากจะให้มาเที่ยวตำบลมหาชัยบ้างนะครับถ้าใคร ได้มาชมแล้วได้มาเยี่ยมแล้ว ก็ ก็จะติดใจไปนานนะครับ
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวมีที่ไหนบ้าง ถ้าเป็นธรรมชาติก็ผาหลีนะครับ น้ำตกผาหลี
ค่ะอาจารย์เพิ่นก็ฝากไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากมาเที่ยวทางนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ผ่านมาทางนี้ไปเที่ยวน้ำตกผาหลีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ที่บ้านโคกกว้าง
ที่บ้านโคกกว้างครับ
ค่ะ ก็คือบ้านของกำนันเรานี่เองนะคะ ท่านที่เป็นคนที่รูปหล่อก็มีจิตใจที่ดีนะคะทำบุญนะคะ
ห้วยสังเคียบด้วย
ค่ะห้วยสังเคียบด้วยนะคะ ที่บ้านเหล่าภูพานเนาะว่ายังไงคะคุณเพื่อนผู้ใหญ่บ้านมีแหล่งไหนอีกไหมคะเผื่อเพื่อนๆอยากผ่านมาทางนี้ FC
แล้วไป
ภูปโลแล้ว
ภูปโลเนาะเก็บผักหวานโตนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เบิ้ง
เที่ยว
แค่นี้บอก
อะ
มีอย่างอื่นอยู่บอก
132ไปเอาไปเต็มเต็ม
ค่ะผู้ใหญ่นินนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของเจวา channel นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ทำบุญกันมากมายนะคะ สงสัยก็คงจะได้บุญเยอะแยะนะคะ วันนี้
เขามันรวยกันด้วยครับ
ใช่ค่ะเรามาทำบุญนะคะ อันนี้ก็คือท่านรองนะคะ ที่บ้านมหาชัยภูเก็บเนาะแล้วก็มาทำบุญกันเนาะหลวงตาเงาะนะคะ แต่ละคนก็ได้บุญนะคะ หน้าตาสุดหล่อเด้อซื้อตัวใดอยู่ด้วยกันค่ะอันนี้ไปเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่นะคะ เขาจะได้ช่วยเหลือรัฐบาลเด้อค่ะ กำนันเฮากับซื้อเด้อค่ะ โชว์โชว์โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ
ซอย
ค่ะ ให้ผู้ใหญ่เด้อค่ะ เด้อ
บ่เห็นเด้
ถูกเด้อค่ะ เด้อค่ะอันนี้ผู้ใหญ่ก็โชว์นะคะ เผื่อว่าเราจะได้มี
จังเห็นเล่า
โชคลาภด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม
ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ซื้อกี่ใบอ่ะ
5 ใบฟันกันคนละใบละใบ
เฮ้
นายกท่านรองท่านผอ
เป็นเลขตัวเดียวกันเหรอคะ
ใช่
ทำไมถึงได้ซื้อเลขตัวนี้คะ
อยู่ร้านกำนัน
ก็อายุท่านหลวงตา
โปรดสังเกตด้วยนะคะ
อายุท่าน47
ข้างหลังกำนันนะคะ ก็มีตัวเลขด้วยเช่นกันนะคะ ฝากเป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ
กำนันคะ
ขอให้โชค
ตำรวจนั่นไปหา
หลวงตาเงาะนี่
กลับบ้านกัน
แกมรณะวันที่เท่าไหร่คะ
หาซอย
ที่
แล้วก็นั่งอยู่หันแล้ว
ที่ 20
ผมไปที่แรกผมก็ซ้อมมาอยู่เอง
20 ใช่ไหมคะ
ครับ
เวียน
ค่ะก็ฝาก FC
วันนี้ก็27แล้วก็7 วันพอดี
ปวดอยู่บ้าน
เผื่อเป็นแนวทางเลือกนะคะ ท่านผู้ชม
สังขาริละจะเก็บสังขาริละท่านไว้ก่อน แล้วก็ทุกวันศีลจะมาทำบุญเปิดทำบุญ
ค่ะ
วันอะไรวันที่ประมาณวันที่ 10
วัน
มีนา
ค่ะ FC ทุกท่านนะคะ อยากจะช่วยทำบุญก็ได้นะคะ
ช่วยทำบุญมาทำโรงทานวันที่ 10 มีนา
อันนี้ อันนี้
ผู้ใหญ่วันที่ 10 มีนาบอก
กำนัน คะผู้ใหญ่
เราจะเปิด 50 วันวันที่8บอก
18
8 มีนาคม
18 มีนา 18 มีนา
28 50 วันหมด
ใช่
28
ค่ะ
18
เอามาทางนี้นะ นะบ่าวเพื่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ เป็นเพื่อนสาวนะคะที่จะมาทำบุญด้วยนะคะ ก็เชิญได้นะคะ ที่วัดบ้านมหาชัยเรายังเหลือกี่วันยังเยอะไหม
คะ
ก็ได้เนาะ
ค่ะร่วมทำบุญได้
ผู้ใด FC นะคะ ถ้าอยากจะเจ้าบ้าน แม่รัดบ้านมหาเอ้ยบ้านโคกวางนะคะหมู่ 7นะคะ วันนี้ก็มาทำบุญกับผู้ใหญ่บ้านของเรานะคะ ซึ่งเป็นหมู่ 3นะคะทำบุญนะคะวันนี้นะ หมู่ 7นะคะเดี๋ยวด้านหน้าตาเพื่อนนะคะสาสวยนะคะ ด้วยบุญนะคะร่วมทำบุญด้วยนะคะค่ะ ขอให้เพื่อนโชคดีล้ำล้ำรวยๆเฮงๆเด้อค่ะพี่น้องวันนี้นะหน้าตาสดใสหมดทุกคนนะคะ ก็ใช่สิเจ๊อะไรนะเจ๊ปิกก็มานะคะ ที่บ้านโคกวางเอาอะไรมาคะ
เพียบเลยวันนี้
โรงทานมีอะไรบ้างคะ เรามาทำบุญนะคะ
1 ทุ่มค่ะ
ค่ะ
อะไรมั่งคะโรงทานมีอะไรมั่ง
ไม่โรงทานของเจ๊ปิกมีอะไรบ้างคะ
มียำวุ้นเส้น มีน้ำเปล่า มีของหวาน
เรามาทำบุญนะคะ วันนี้เรามาทำบุญนะคะท่านผู้ชม
ค่ะทำบุญค่ะ
ค่ะ
7677
นั่น
อายุหลวงตา
นี่ได้เออหลวงตาเฮาได้เนาะอันเล่าความประวัติเป็นมาหลวงตาเฮาให้ท่านผู้ชมฟังแล้วเนาะ
แมน
เฮาว่าใจยังว่าจะได้เอาปลา
แม่น
เออเออ
นี่นะให้ไปแล้วเหรอ
เออเออ
วันใจ
เออเออเออ
เออมาบวชเนนแล้วก็มาบวชพระ
เอาอันเราว่าเขาเป็นคนบ้านบากได้ปลาว่าเพื่อนเป็นคนบ้านบาก
เออเรามาจากบ้านบาก
เออ
มาจากบ้านบาก
เออว่าพื้นค่อยน้องว่าจะเกิดมาหรือว่าหลวงตาเงาะรถหรือผู้รู้ว่าเราจะปี
ถ้าเกิดมาก็เห็นรถเลยเนาะ
เมียนลูกเขาได้สองคนสามคนกันเล่าผู้แขนเด้อน้องปีกเนาะเล่าผู้แขน
เลี้ยงลูกอะกูเฮาอุ้มลูกอุ้มลูกมาให้เราเลี้ยงตะกี้เนาะ
น้องบีให้
มาเอาลูกเลี้ยง
ก็มาผู้แขนผู้
ศักดิ์สิทธิ์เจ้าคุณหมอนะลูกกับเราแล้วเลี้ยงจนยัง
โกโกก็มาตรงนี้เนาะ
น้องบีอีแบงค์มันเนาะ
เออแบงค์นั่นให้มาผูกอันสุดท้ายน่ะสุขอยมาค้านห้องน้ำให้เพื่อนเขาพูดจ้าว่าเพื่อนสิตายไวปานนี้สินะ
ล่าสุดสักก็มาเจอมอเตอร์ไซค์บางวันที่10กว่าเป็นนั่นเลย
เห็นอยู่เด้เห็นรูปภาพอยู่
เห็นจะบอก
แมนเออ
ล่าสุดเลยเนี่ย
เออล่าสุด
ล่าสุด
ว่ากันรู้ความเป็นมาเพราะคือฮู้จักว่า
จากนะคะประหลัดถามยายลัด
เป็นหยังฮู้จักที่แรกผู้ใดฮู้จักว่าเพื่อนมรณะ
อันนั้นนายหนง
เนาะ
นายหนงมาจังหัน มาจังหันรถกับนายพินบ้านนี้รถสิมาปลุกสิมาปลุกเราบ่เห็นเราไปจ้องเบิ่งเราเห็นเบิ่งเราอันนั้นบ่ขาเดินบ่ขา
เย่
บอกที่แรกอะก็เพิ่นสิตายเนาะ
นายนงกับนายพิน
อืมโอ้
ยังได้ห้องกับบ้าวโยงมา
อืม
นายหนงเล่าให้ฟัง
เออเออเออนั่นแหละอย่าฮู้จักเฮาน่ะฮู้จักว่าเราเป็นหยัง
จักมัน
นายหนงเล่าให้ฟังนะ
นี่เด้สิเพิ่นแฮงกันอยู่ไกลเลยเนาะ
ลูกกำเนาะ
เออ
มันลงมาทุกกันเห็นก่อนหมู่แล้วว่า เนาะ
ไปจังหันบ่
เออ กับนายพิน มาจังหันก็ประมาณ 7 โมงแล้วล่ะว่าเนาะ
มีคนมาเห็นเนาะ
เราบุญหลายเนาะ
มีบุญหลาย ยอมรับว่าบุญหลาย
ทำบุญเยอะยังไงนะ
เป็นยัง
ค่ะท่านผู้ชมคะ
หันมา เจลีหันมา
ก็จะเป็นเพื่อนๆของเจ๊วา channel นะคะ ที่มาร่วมทำบุญกันนะคะ ก็ 212 นะคะ
ค่ะพี่น้องนะคะ
วันนี้ก็คง
มาทำบุญนะคะพี่น้อง
เจ๊พร เจ๊ตุกนะคะ
เพื่อนสาวทั้งหมดนะคะ คนสวยที่กำลังมาทำบุญกันนะคะ ที่วัดบ้านมหาชัยนะคะ
เพื่อนๆหลายคนนะคะ เจ๊วาก็ไม่มีอะไรนะคะ คือถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ท่านผู้ชมคะ
ต้มไก่เบิด ไก่เบิดมื้อละสามตัว
มันจะดูได้อยู่หน้า เอาดูเงินเดิน เออ เอาบ่
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มุมบรรยากาศของเพื่อนๆนะคะ นานๆทีนะคะ ก็จะได้มาเจอกันนะคะ ก็มีแต่เพื่อนๆกันทั้งนั้นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
ไล่เขาเมื่อส่งเขานะ
นี่ก็เป็นตัวโชคลาภของกำนันนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ๊วาด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเลือกนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ๊วา channel นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ แล้วก็โชคดีทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ